안녕하세요 สวัสดีค่ะ โอป้าฮุนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้ว วันนี้นะคะ เริ่มต้นวันสุดท้ายของทริปเชจูแล้วค่ะ เราจะมากินข้าวที่ร้านนี้นะคะ
โอป้าพามากิน칼국수นะคะ 칼국수ก็พาจอเนาะ
응,
แฮมอนยาแชจอนนะคะ
응.
ก็เป็นผักทอด ผักต้นหอมทอดเหมือนเมื่อวานเนี่ยที่เรากิน มันอร่อยมากที่เนี่ย มันกรอบแล้วก็ใส่ต้นหอมเยอะชอบเลยอะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็คือผสมไข่ผสมแป้งแล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วเขาก็เอาไปทอดฟูๆ อร่อยแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ แบบให้มันไม่เลี่ยนอะน้ำจิ้มตัดตัดความเลี่ยน 안녕하세요 สวัสดีค่ะ โอป้า 안녕하세요 Day five โอป้าฮุน입니다
아, 잡으면 안 돼. <laughs> 어우, 잡으면 안 돼. <laughs>
กองทัพนะคะต้องเดินด้วยท้องดังนั้นเราขอเติมพลังกันก่อนเลยค่ะก็จะกินไอตัวคันกุกซูนะคะ แล้วก็พาจอนค่ะ พาจอนก็คือเอ่อคล้ายๆกับแพนเค้กไหมเอ่อเป็นอาหารเกาหลีนะคะที่เอ่อมีส่วนผสมมาจากต้นหอมไข่แป้งสาลีหรือแป้งข้าวเจ้านะคะผสมกันแล้วก็เอาไปทอดเนาะแล้วแต่เลยค่ะว่าข้างในอ่ะจะใส่อะไรบางครั้งก็เป็นเนื้อบางครั้งก็เป็นหมูบางครั้งบางร้านนะคะก็เป็นอาหารทะเลแล้วแต่เลยที่นี่ก็จะเป็นกุ้งนะคะแล้วก็หอยก็อร่อยดีค่ะมันจะกรอบๆนะคะมีความกรอบแล้วก็ตัวต้นหอมอะค่ะมันจะตัดกันกับตัวเอ่อแป้งแล้วก็เวลาที่มาจิ้มกับน้ำจิ้มอะเรารู้สึกว่าอร่อยบางร้านจะทำกรอบกว่านี้นะที่เราไปกินที่เกาะอุโดอะค่ะอร่อยกว่านี้ที่นี่ก็ถือว่าไม่แพ้กันค่ะก็อร่อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าที่เกาะอุโดอะจะกรอบมากกว่านี้อีกก็คือเราชอบกินกรอบๆนะคะไม่ชอบกินแบบนุ่มๆเนาะจะเหมือนแบบเหมือนพิซซ่าเหมือนพวกแพนเค้กอะไรพวกเนี้ยค่ะชอบแบบแป้งกรอบๆนะมันก็อร่อยอีกแบบนึงค่ะคือแล้วแต่เลยว่าร้านไหนจะแบบใส่อะไรลงไปในนั้นแต่หลักๆคือเป็นแป้งกับต้นหอมค่ะหลักๆเลยนะคะ
เราก็ขออนุญาตเติมพลังนะคะ ทานข้าวกันก่อนเสร็จแล้วก็จะมาต่อที่นี่ค่ะ ที่แรกนะคะ Day five วันที่ห้า วันสุดท้ายนะคะ last แล้ว วันนี้ เราพามาตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเขาแบบนี้ นี่ แบบนี้ มีของขายเยอะมากเลย นี่ มีของขาย
の遺産だけでなく、もう世界が共に共有し、保護しなければならない重要な自然遺産。
왜?
여기는 유료, 여기는 무료.
아니 요.
아 니, 아니로, 로하고. 뭐가 아니야. 여기는 돈 내고 들어가는 길이고, 여기는 무료로 들어가는 길. 여기는 mountain, top mountain까지 갈 수 있고, 여기는
มีแบบ
turn around 주변만. 네가 가자고 했잖아. 뭘 안 이뻐.
มันไม่สมกับที่จะต้องเสียเงิน ห้าพัน วอนเข้าใจไหมคะทุกคน มันก็แค่เนี้ย เนี่ย don't have anything คือมันไม่ได้มีอะไรอ่ะ ที่จะต้องเสีย ห้าพัน อ่ะ ห้าพันสองคนหมื่นหนึ่งคือ ก็เป็นเงิน สามร้อยกว่าบาทเลยนะ ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรอ่ะ แต่ว่าวิวตรงนี้สวยนะเนี่ย วิวเมืองอะค่ะเนี่ย วิวเมือง วิวเมือง พร้อมจะดูกันหรือยัง ฮานาดู เซ็ต
ตรงนี้นะคะจะเป็นปล่องภูเขาไฟนะคะ คือยอดเขาซองซานอีซุนบงค่ะ ตั้งอยู่ตำบลซองซานนะคะ อำเภอชอกวีโพนะคะ เกาะเชจูนะคะ เป็นปล่องภูเขาปล่องภูเขาไฟนะคะ ที่ปะทุเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วค่ะ
นี่ไงคะ วิวนะคะ นี่คือวิวค่ะ เราจะเสียเงินทำไมเนาะ ห้าพัน ใช่ไหมทุกคน วิวมันก็แค่เนี้ย ลมแรงมากๆ แรง น่าสั่นไปเลยสิคะ อุ้ย อุ้ยอีกเหรอ Go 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 มา พร้อมจะเห็นวิวกันหรือยัง ตาดา วิวจ้า มีวิวเมืองด้วยตรงนู้น ว้าวฟ้า สดใสมากวันนี้ วิวสวยเนาะ สวย
วิวสวยมากๆค่ะ เสียอย่างเดียวคือลมแรงแบบแรงแบบปะทะหน้าปะทะผม คือด้วยลมที่มันแรงมากๆค่ะ ก็ทำให้ภาพออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พยายามที่จะเก็บภาพนะคะ เก็บวิดีโอให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่เลยค่ะ ลมแรงจริงๆ ขออนุญาตเก็บภาพนะคะ เก็บเกี่ยวความสวยงามของวิวก่อนที่จะไปสถานีต่อไปค่ะ
วันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้มาเพราะว่า มาจอดกินสตาร์บัคเฉยๆแล้วก็ซื้อของฝากแล้วก็ไปไม่ได้ขึ้นตรงนั้น วันนี้ก็เลยมาเก็บ แล้วก็ อันนี้ร้านน่ารักอ่ะ อืมร้านน่ารักอ่ะ ชีชี ชูครีมชูครีม
ตรงนี้นะคะเราจะพามากินขนมปังแฮนยอใส่ชีสแน่นๆกันค่ะ ราดด้วยชีสเป็นรูปทรงที่แบบน่ารักน่ารักนะคะเอ่อชื่อร้านนะคะ ชื่อว่าซองซานเฮโนปังนะคะ ราคา สี่พัน วอนค่ะเอ่อ สี่พัน เนี่ยก็ประมาณ แปดสิบหก บาทนะคะ อร่อยมากๆ ชีสเยิ้มๆ ชีสแน่นๆเลยค่ะ แล้วด้วยความที่แบบขนมปังอะค่ะหอมมากๆ คือใครมานะคะ อย่าลืมแวะมากินขนมปังไส้ชีสกันนะคะ คืออร่อยจริงๆค่ะ บอกต่อ
โท โท โดโทริเพียว
ตรงนี้นะคะจะเป็นร้านขายตุ๊กตาค่ะ ของฝากหรือของต่างๆที่เกี่ยวกับการ์ตูนนะคะ
자 기야
โลกการ์ตูนเลยค่ะ เข้ามาก็คือจะเป็นแบบของลิขสิทธิ์ทั้งหลายนะคะ
왜 비 싸 요?
ราคาแรงมากแต่เราก็ซื้อประมาณสี่ห้า
십 만 원 only 이거
อย่างนะคะซื้อมาฝาก
เรารู้สึกว่ามันเกินจำเป็นอะ
เอ่อ คนที่บ้านนะคะ คือ
นะ
ไม่กล้าซื้อเลยทุกคน คือแบบแพงจริงๆค่ะ
สี่หมื่นอะถ้วยสี่
เสื้อตัวละ แปดเก้าหมื่น ตัวละเป็นแสนกว่าอย่างเงี้ยค่ะ สามสี่พันบาทเลยค่ะ แพงไม่ไหวค่ะ สู้ไม่ไหว ได้แค่ตุ๊กตาตัวเล็กๆนะคะ กลับมาบ้านค่ะ
เท่าไหร่อะ สามสาม แต่ว่าได้สอง อืม
เราจะพาทุกคนมาสถานีนี้เลยค่ะ ก็คือสวนดอกไม้นั่นเองค่ะ เป็นสวนดอกไม้คาเมเลียค่ะ ซาซานคอนะคะ เป็น เอ่อ ต้นไม้นะคะที่เขียวชอุ่มเป็นพุ่มๆนะคะ
แปดพันวอนมันคือประมาณ
ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ว่าดอกของเขานะคะจะมี เอ่อดอกประมาณ
เสร็จแล้วก็เข้ามาได้เลย
หกถึงแปดกลีบนะคะ เป็นเอ่อสีชมพูอ่อนไปถึงชมพูแก่หรือสีบานเย็นนะคะ
เพราะว่าเขาจะมีที่ซื้อตั๋วอยู่ข้างหน้าเลยตรงที่จอดรถเลยนะ เข้ามาก็คือ
ซึ่ง มันสวยมากๆ เวลาที่มันรวมตัวกันนะคะ แล้วต้นมันจะเป็นพุ่มใหญ่มากๆ สวยจริงๆค่ะ ใครมาเกาะเชจูนะคะ ทุกคนจะต้องได้มาที่นี่เลยนะคะ มีหลายสวนเหมือนกัน แต่ว่าเราเลือกมาที่นี่ เรารู้สึกว่ามันสวยมากๆนะคะ มันจะมีดอกสีขาวด้วยนะ แต่ว่าสีบานเย็นอะจะเยอะกว่านะคะ จะมีต้นส้มบ้างนะคะ แซมปลูกแบบแซมให้มันแบบ เอ่อ เป็นที่ขึ้นชื่อของเชจูอยู่แล้วค่ะ ทุกที่ต้องมีส้มนะคะ เพียงแต่ว่าดอกอันเนี้ยคือวิวสวยมาก มองมาเราชอบที่นี่นะ ถ้าใครมานะคะ อย่าลืมมานะ สวยจริงๆค่ะ มีละมุนมองไปทางไหนก็คือสดชื่นไปหมดเลยค่ะ ตัวดอกนะคะ สวยละมุนมากๆ พุ่มใหญ่สวยจริงๆค่ะ แนะนำแนะนำค่ะ มาได้เลยค่ะที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ได้หลายคอนเทนต์เลย
ตรงนั้นคือดอกเพียบเลย คือตรงไหนโดนแดดอะดอกมันจะเยอะอืม ดอกเยอะมาก
เรามาต่อกันที่ร้านกาแฟเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นร้านกาแฟสวนส้มค่ะ จะมีชื่อเสียงมากๆด้วยการที่ตกแต่งแบบตะมุตะมินะคะ ตกแต่งแบบสไตล์แบบนี้ค่ะ น่ารักน่ารักนะ คนเวียดนาม คนจีนมากันเยอะมากๆค่ะ ก็หาที่ถ่ายรูปแทบจะไม่ค่อยจะมีที่เลยค่ะ ติดคนตลอดเลย คือตรงเนี้ยคนเข้าออกตลอดแล้วทัวร์มาลงเยอะมากค่ะ เพราะว่าข้างๆร้านกาแฟนะคะ เปิดประตูออกไปนะคะ จะเป็นสวนส้มค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ ส่วนเมนูขึ้นชื่อเขาก็น่าจะเป็นพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งส้มค่ะตัวนี้นะ ถ้าทุกคนมาก็ลองมาดูค่ะ ร้านกาแฟมีเยอะมากค่ะ เลือกมาตามใจชอบได้เลย อันนี้คือเรามาเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ ที่เราเที่ยวอยู่พอดีนะคะ ก็เลยคิดว่าเออลองแวะมาดูก่อนที่จะไปที่อื่นค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะ อร่อย ราคาอาจจะแรงนิดนึงนะ ตกแต่งด้านนอกเขาก็จะตกแต่งแบบเป็นสไตล์สวนนะคะ ก็มีมุมเอาไว้ให้เราถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีสวนส้มนะคะ มีเอ่อผลส้มนะคะให้เราได้ถ่ายรูปนะ ก็สวยดีนะคะเอ่อทัวร์เยอะนิดนึง ก็จะมีส้มทั้งสีเหลืองแล้วก็เป็นสีส้มๆเลย มีหลายสายพันธุ์ค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นคล้ายๆสวนปกติทั่วไปเลยค่ะ ก็เลือกถ่ายรูปได้เลย ของเราก็อยู่แค่แป๊บเดียวค่ะ ถ่ายรูปแป๊บเดียวก็กลับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้ก็คือกลับแล้วนะคะ
กลับแล้วจ้า นี่คือชื่อร้าน แล้วนะคะ
사람이 많이 없네.
โอป้าบอกว่าเป็น temple นะคะ อ่าอ๋อไม่ใช่ เป็นมกโพพกโพใช่ไหมโอป้าพกโพมาจ้ะ
음.
เป็นน้ำตกนะคะ น้ำตก นี่เลยน้ำตกนี้ เนี่ยมีรูปอยู่ตรงนู้นข้างบนนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จก็เข้าไปเลย ต้นไม้สวยมากค่ะ วิวสวยสวยมากเลยค่ะ วิวสวยมาก วิววิวนะคะ นี่ต้นไม้นี้ก็สวยดูดิ ต้นไม้ใหญ่มากเลย ว้าว เซ็ต วิววิวสวยไหมคะ สวยเนาะ ว้าว สวยมากมากเลยอ่ะ สวยมาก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  วิวนี้เลย ทุกคน น้ำตก เย้ สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็มีละอองน้ำนะ เย็นชื่นใจ กำลังร้อนๆอยู่พอดีเลย วันนี้อากาศรู้สึกว่าอบอุ่นมากนะคะ โอ้ยสวยมากเลย ให้ดูนะคะ ห้องนอน พอดีไอ้นั่นหมดนะคะ ก็เลย ไม่ได้รีวิวเนาะ อืม
일곱 시에서 열 시 삼십 분. 요거 어, 수영장, 가든풀,
Breakfast อาหารเช้า
사우나,
อืม
피트니스 여기까지 free.
อืม ไปกินข้าวกัน เพราะว่าไม่ได้กินข้าวกลางวันนะคะ ไม่ได้กินข้าวกลางวัน ไม่มีจะ เมียว ไม่ได้กินข้าวกลางวันก็เลย ไม่ได้
사우나 안 가고 여기 서 해도 될 것 같은데?
ก็เลยหิว อืม 응?
그거 놔둬도 돼.
아, 어떡해?
어, 하나 더 있어.
하나?
응. 얘 두 개씩 줘. Give two.
응, 응.
카드 입고 있거든?
อืมสวยจัง
긴팔 입고 있어.
สะอาดมาก หอมมาก
그러니 까
เดินไปทางไหนก็หอม
팬츠 있잖아.
อืม ตรงนี้เป็นโซนร้านอาหาร โอ้
이렇게
มีวิว วิวพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า
이따 저녁에 산책 한번 하면 되겠다.
อืม นี่ Lounge Bar นะคะ ฉันก็ภาษาอังกฤษตกอีกแล้วฉัน
응.
โยกีเหรอ
어. 어, 라운지 바.
อืม
노
ไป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 โอปป้าค่ะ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 
일로 와, 일로 와. 차도로 다니지 마. 위험 해.
แล้วก็มีหมาดด้วยนะคะ ซี ยู
응.
มี ซี ยู ใหญ่มาก ซี ยู ใหญ่มาก มีน้ำพุข้างหน้า ใหญ่มากน่าห้องเยอะอะ
여기는 호텔이고 저기는 요 앞에는 리조트.
อืม ตรงนั้นเป็นรีสอร์ทนะคะ ตรงนู้นอะ ตรงนี้เป็น hotel ก็จะต่างกันนะ
지금
รีสอร์ทกับ hotel
지금 여기가 육십만 원대.
อืม ถ้าแบบว่าราคาปกติอะ คือหกแสนนะคะทุกๆคน ต่อคืนนะคะ หกแสน เสาร์อาทิตย์นะคะ ศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หกแสน ถ้าวันธรรมดา สี่แสน ได้ส่วนลดก็คือ สามแสน สามแสนวอนต่อคืนนะ แต่มันก็แบบฟรีหลายอย่างไง หมายถึงว่าพร้อมอาหารเช้า เอ่อ พร้อมใช้บริการตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก๋มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มา พรุ่งนี้เนอินเนอิน
아, 호텔에도 스타벅스 있어.
ร้านหมูดำและแล้วเหมือนคนจะเยอะเลยอ่ะ จะมีโต๊ะให้เราหรือเปล่า อืม มีสวนส้มด้วย แต่ไม่มีลูก ก็มี นู่นลูกอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีสวนส้มด้วย มีลูกอยู่นะ นี่ลูกหลบใน มีเป็นบางต้นนะคะ อู้ มองเห็นฮาลาซานด้วย ร้านหมูดำนะคะ ต้องรอคิวนะคะ เห็นรถไม่เยอะนึกว่า จะยังได้อยู่ เหมือนคิวจะเยอะเลยอะ
사이즈 삼 인분.
ร้านตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ 네, 감사합니다. ค่ะ แบ็กจู
ร้านหมูดำนะคะ คือหมูดำเนี่ยเราชอบกินมากๆ เป็นคนที่ชอบกินหมูย่างมากๆนะคะ โดยเฉพาะหมูย่างที่นี่นะคะ คืออร่อยมากๆค่ะ ที่เกาะเชจูทุกคนค่ะ จะต้องมีหนึ่งมื้อนะคะ ที่ทุกคนจะต้องได้กินหมูแต่เราอะฟาดไปสองมื้อแล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่วิวสวยมาก วิวกลางคืนนะคะ แล้วก็บริการดีมาก แล้วหมูนุ่มอร่อย น้ำจิ้มอร่อย คือดีไปหมดเลยค่ะ
เป็น
ขออนุญาตทานก่อนนะคะ
เต้าหู้สลัด
เป็นเมนู
ไม่รู้ว่าเป็นไงลองชิมดู
ที่ชอบมากๆเมนูหนึ่งของเกาหลีเลยค่ะ
อร่อยนะ ย่างแบบ
네.
싸서 드시면 매우 맛있으실 거예요. 한번 드셔보세요. <laughs> 저도 오해했어요. 드리는 줄 알고. 한번 같이 찍어서 드셔보세요. 맛있으실 거예요. 고기는 여기까지만 굽고 좀 천천히 구워드려도 괜찮으실까요?
네.
고기 좀 천천히 구워드릴게요. 다 구- 맛있게 드세요.
ชิมสิพี่ไก่ มีข้าวฟรีให้นะจ๊ะ พอปิดไฟเพื่อจะให้เห็น เขาเรียกอะไรนะ sunset เนาะ มี sunset ตรงนั้น แต่ว่ามันเป็นสวนนะ ต้องกินเสร็จก่อนแล้วถึงจะเดินออกไปอ่ะ
체인지
ตรงนู้นคือวิวข้างนอกนะคะ โอป้ากำลังกินข้าวอยู่ แต่เราอิ่มแล้วเรากินข้าวไม่ไหวแล้ว ก็เลย จะเป็นสวน อืม 으로만 봐주세요 เราจะพักที่แพงๆบ้างนะคะ คืนสุดท้ายแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้เราขึ้นเรือสี่โมง สี่โมงครึ่ง แต่ว่าต้องไปก่อน ไปประมาณบ่ายสาม 한 잔 마셔 왜? Drunk?
กลางคืน น้ำเป็นน้ำอุ่นนะคะ ส่วนตรงนั้น แต่ว่าโซนเนี้ยเป็นน่าจะเป็นน้ำเย็นคนไม่มาเลย <laughs> กลับมาแล้ว เมื่อกี้ที่เรารีวิวในโทรศัพท์ไปนะ เอามารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ตัว เสียดายนะลงมา ไอ้นี่ไปหน่อย เพราะว่ามัวแต่เที่ยวอยู่ เดี๋ยววันนี้จะแช่ตัว เพราะว่าเมื่อยมาก เมื่อยแบบเมื่อยมาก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 ที่สุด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  เมื่อยมากมากเลยวันนี้ มาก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  โอเค จบ ข้างนอกมีวิวนะ แต่ว่ากลางวันอะถ่ายให้ดูไปแล้ว แต่กลางคืนเนี่ย มันจะมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีไฟนะ กลางคืนก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย กลางคืนเป็นแบบนี้เลยค่ะ นู่นมีเขาตรงนั้นด้วย มีภูเขาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่ภูเขาตรงนี้ นี่